สวัสดีครับ วันนี้มีความรู้ นิดๆหน่อยๆมาแบ่งปันนะครับ เออเป็นการเช็ค เรือนไมล์ ในรถ ดีแม็ก ปี ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับ ว่าเสีย หรือว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า อ่า มาทำยังไง เรามาลองดูกันนะครับ ขั้นแรกเลยครับ เปิดสวิตช์ออน จิ้มไปตรงเข็มนะครับ เข็มตัวนี้นะครับ นี่ครับ อ่า จิ้มค้างเลยนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์ครับ กดรัวๆครับ อ่า นี่ครับ ตัวเลขเรือนไมล์จะขึ้นแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า แสดงว่า เรือนไมล์ตัวนี้ของเราใช้ได้นะครับ ลองมาเช็คเข็มกันครับ วัดรอบ ความร้อน เลขไมล์ กดไปที่ตัวเดิมครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นมาในลักษณะนี้แสดงว่าเข็มของเรา หรือเรือนไมล์ของเราใช้งานได้ปกตินะครับ กดไปครับ นี่ครับ ถ้าลักษณะนี้แสดงว่าของเราใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆมาแบ่งกัน สำหรับคนที่ใช้ ดีแม็ก เก่านะครับ ตรวจเช็คเสร็จแล้วก็ ทำการปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์ อ่า นี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ